คือมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายในท้องตลาด คนชอบถามหนิงมากๆว่าตัวหนิงเองเนี่ยหนิงรับประทานผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออะไร ถ้าบำรุงเกี่ยวกับข้อเข่าหนิงอะศึกษามาเยอะมาก ต้องบอกเลยว่าตัวที่หนิงเลือกหนิงจะเลือกตัว Betacal plus คือตัวนี้จำหน้ากล่องเอาไว้เลยคือตัวนี้จริงๆ คือบางคนน่ะอาจจะไปบอกว่าเอ้ยเห็นหนิงใช้ตัวนั้นตัวนี้อันเนี้ยไม่จริง ตัวเนี้ยคือตัวที่ใช้เองเลือกเองจากการศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองหลายๆผลิตภัณฑ์ เพราะอะไรถึงเลือกตัวนี้คือต้องบอกก่อนว่าหนิงเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าหนิงเองจะเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ ติดกันแบบ สองสาม ปี แล้วหนิงเองก็จะได้รับการผ่าตัดที่หัวเข่า ซึ่งหัวเข่าเองเนี่ยก็จะมีเหมือนคล้ายๆเหล็กอะดามเอาไว้อยู่ พออายุเนี่ยเริ่มเข้าวัย สี่สิบ กว่า เอ๊ะทำไมเวลาเราใส่รองเท้าส้นสูงมันเริ่มปวดเข่า ไม่พอแล้วเวลาเราออกกอง หนิงออกกอง เวลาหนิงออกกอง หนิงทำงานผู้จัดละคร มีอยู่วันหนึ่งนั่งลงไปเสร็จปุ๊บ ลุกขึ้นมาทำไมหัวเข่ามันลุกขึ้นไม่ได้เองอะไรเงี้ย ซึ่งหมอเองอะก็บอกว่าเนี่ยมันคืออาการแบบว่าน้ำในเข่าของหนิงเองเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันน้อยแล้วก็ข้อเข่าเริ่มเสื่อม แล้วก็ให้หนิงอะให้ไปหาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคอลลาเจนนะคะเป็นพวกคอลลาเจน type ทู ที่กินได้ทั้งข้อต่อกระดูกแล้วก็ผิวพรรณแล้วก็ พวกแคลเซียมอ่ะมารับประทาน จนเนี่ยนะคะหนิงเนี่ยเจอกับเบต้าแคลจากอปุมนตรีเจนอักษร ท่านก็บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยหนิงมัน work มากเราเลยเริ่มศึกษาว่าเฮ้ยมัน work ยังไง สิ่งที่หนิงชอบที่สุดและตอบโจทย์หนิงที่สุดของเบต้าแคลคือแน่นอนที่สุดในการรักษาพวกข้อเข่าเนี่ยเราก็ต้องทานเป็นพวกคอลลาเจน type ทู อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของแคลเซียมจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกาย เพราะวันหนึ่งอะปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทานวิตามินเยอะมากๆจริงๆฉะนั้นสิ่งสำคัญที่หนิงจะเน้นเลยคือหนิงจะเน้นว่าไม่ให้ทิ้งสารตกค้างที่อยู่ในร่างกาย แคลเซียมตัวนี้เป็นแคลเซียม L-threonate ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ยอมรับกันทั่วโลก และไม่ทิ้งสารตกค้างในร่างกาย และเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ หนิงก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์เบต้าแคลตัวนี้นะคะ ในการรักษาแล้วก็ดูแลตัวเอง ก็อยากจะฝากเอาไว้กับทุกๆคนนะคะว่าวันที่กล้ามารีวิว คือวันที่มั่นใจแล้วว่าหนิงจะไม่โดนใครที่ไปใช้ตามหนิงแล้วมาว่าว่าเฮ้ย มันไม่ดีเลย เพราะถ้าหนิงใช้แล้วหนิงเชื่อว่าหนิงลองมาให้แล้วประมาณนึงเพื่อนๆทุกคนก็สามารถใช้ได้ค่ะ ฝากเบต้าแคลด้วยนะคะ